เอิ้งเจ้าเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ตาแตกบ่เห็นบอก
อุ้ยคือว่าจั่งซั้น
ว่าบ่แม่นเขาบอกว่าอ้ายเบิ่งบ่เห็นบ่
อ๋อ
เด็ดผักนี่
อ่า งามก็เฮ็ดของกินเนาะงามนี่เนาะ
โอ้ก็เฮ็ดของกินกว่ามันอยากเข้า
เอ อผู้งาม
งามอย่างเดียวบ่ได้เด้อ
<laughs> เจ้าจะมันงามเนาะเจ้าน่ะ เฮ็ดของกินก็แซ่บแซ่บอยากกินนำเด้
มาเด้อ
มันว่ะอันอันนี้จิตเจ้าสิเฮ็ดหยังนี่
อันนี้วะ
อ๋อ
ก้อยซีนมาเด้อ
ซอยซีนว่ะ
ก้อยซีน
ซอยซีน
เออซอย
<laughs> ซอยซีนอ๋อ
มันก็ตับค่อยนี่
เออก็จะแซ่บเนาะนี่เนาะเนาะอู้คือสาวอำเลย
เอา
พอกินแบบนี้แหละเอื้อยสาวอำเนี่ยเอื้อยนะกินเปอร์คำใหญ่ใหญ่แท้ใหญ่ว่าอื้อหือยั่ว
ไม่เฮ็ดก้อยหมูนี่แม่ได้จะจมยังเฒ่าจม
มันน่ะ โดยที่ที่มันงามแต่ว่า
คือสิแล้วไว้
ต้องเต่าอ่ะเดี๋ยวเทียน
บอกเครื่องต่ำกับเครื่องเกิน
จึ๊บ